แม่เป้งมดแดง ฮังเพิงนะครับ จีรอครับพี่น้องครับอืม อึ่งพี่น้องอึ่งเผาอึ่งเผาอืมของกินของแซ่บเมืองลาวครับพี่น้องครับ มาหลายๆมาเที่ยวนครพนมหลายๆแล้วก็มาซื้อซอยเพื่อนแน่เนาะ อ่าเห็นบ่ นี่แม่ค้านี่น่าฮักเห็นบ่แม่นแล้วเราว่ะพี่น้อง ของอยู่ของกินเมืองลาวบ่รู้ เพื่อเพิ่นสิเอาขึ้นมาไทยนี่บ่แม่นง่ายๆเด้อืมพี่น้องเบิ่งเด้อไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้แมงจุดจี้ครับพี่น้องครับแมงกุดจี้ครับนี่ ยัวยายัวยาแบบนี้เลยครับพี่น้อง อ่าคุณยายเป็นจังไดได้หยังมื้อนี้ ยังบ่ได้ซื้อบ่
ยังบ่ได้ซื้อลูกหลายแม่
ว่าโอ้ยเอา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 ย่างซะก่อนนะ
ซักไม้ก้อนเท่านี่สามขานี่
โอ้ยเนาะเออ <laughs> สักไม้ก่อนเท่าสามขา สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเล็กน้อยเสียงว่าจะใจมาแล้วครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับกับรายการบ่าวเต๋อตลาดแตกครับ อยู่ในช่วงตลาดนัดไทยลาวครับนี่ครับพี่น้องมาเบิ่งให้คักคักบัดนี้ มาเบิ่งแบบคักๆแล้วก็มาถามแบบละเอียดเบิ่งว่า ลูกต่อ ลูกต่อครับอันนี้ลูกต่อจานละ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบบาทครับพี่น้องครับอันนี้ปลาอย่าง
ปลาหนู
ปลาหนูอันนี้ไหมปลาตะเพียน
จ้า ปลาบักบาน
ปลาบักบานบ่นี่
เออ
โอ้ปลาบักบานเนาะ
บ้านที่เจ้าห้องเนี่ยเลย
อืม ก็สิเป็นอันปลาโจกหลังเขียวไปสั่นแหล้ว
จ้าแม่
ปลาบักบานเนาะอืม
สามร้อยจ้า
ปลาหนู โอ้ปลา
คือการย้าย
เขาห้องปลานาหนูบ่แม่ โอ้ปลานาหนูเนาะ อืมเราขายดีเลยพี่น้องไอ้เบิ่งเงินเราพุ่นนะ
วะ
เป็นตับเป็นตับอยู่
ขายดีว่าสั้น
อืม
มาซื้อสร้อยเลย
สงสัยต้องมาจีบเอาเล่านี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมแม่ค้าก็งามพี่น้องเอ้ยแวะมาเด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
แม่ค้าซื้อหยังนี่
นาง
นางเนาะ
จ้า
โอ้ บ่าวเตอถามให้ทุกคลิปเด้อพี่น้องเด้อ มาถ่ายยามใดก็ต้องถามยามนั้นเพื่อหยังเพื่อให้พี่น้องจำได้
โดย
เวลาพี่น้องมาก็มาทักเลย
นะ
นางเอ้ยขอซื้อปลาแน่จะได้ราคาถูกเนี่ย บอกว่าบ่าวเตอบอกนะครับแม่ค้าคนงามมาซื้อปลา ยายเราอยากต่อรองราคาปลา อืม เขียดเขียดจิล่อเขียดนี่พี่น้อง จิล่อนี่เขาเอาไปเฮ็ดหยังกินฮึซ้ำนี่
ไปครัวไป
เอาไปคั่วไปป่นพี่น้องนี่ จิล่อนี่ เออ
เอาโลนึงเลยยาย
เขียดก็มี เขียดก็หลาย เขียดพี่น้องเป็นถุงเป็นถุงเลย
ก็ได้ยายเอ้ยรู้ซะสองแปด
เขียด
ร้อยร้อยสาวจ้า
คักคัก
จ้า
ของกินพวกพี่น้อง หั่งเผิ่งหั่งมิ่มเนาะ มะเขือแข้งมะแข้งมะแข้ง อืม เป็นอาหารมะเขือพวง อาหารการกิน ไปเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งร้านเจ๊จันครับ ตามมาครับพี่น้อง มาตลาดอำเภอท่าอุเทนก็มีหลายร้านนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นร้านแบบเด็ดๆนะครับร้านแบบเด็ดๆต้องมาร้านเจ๊จัน คนสิสุมๆกันคนสิมุ่งๆกันจังหน่อย นี่ สิประมาณนี้นะครับ คนสิเข้ามายุมๆกัน ร้านเจจันนี่คนสิมายัวยายัวยา นี่เจจันนี่พี่น้อง โอ้เจจันเราเกือบเราเป็นจังซั่นเนาะ มันคืออยากลื่นๆมาเนาะ
เกิดมันใหญ่
<laughs> เออเกือบเจจันก็เป็นจังซั่นเนาะ <laughs> เออ นอกจากเราสีงามแล้วยัง นอกจากเจจันจะสวยแล้วยังตลกด้วยนะครับพี่น้อง <laughs> เอาเจจันยิ้มเนี่ย
พี่ร้าน
ยิ้มเนี่ยเฮ้ย
ยิ้มแล้วยิ้มบ่เป็น
เห็นนะเอ้ย เออ
พ่อยังรออยู่
เออนั่น
ได้แนวพ่อ
เนี่ยเว้าดีได้เว้าดีได้นี่ข่อยมักเจ้าเด้อข่อยมักเจ้าเด้อ หยอกผู้สาวพี่น้องเลยแม่ค้า นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศคนสู้ชีวิตครับพี่น้อง ปอกมะพร้าวเดี๋ยวเด้อ ฮะเดี๋ยวเด้อขออนุญาตอย่าพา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  มาเบิ่งครับพี่น้อง คนสู้ชีวิต มีแขนเดียวก็ไม่ใช่เรื่องลำบาก มีแขนเดียวก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าหากชีวิตนี้ยังสู้และยังดิ้นรนต่อไป ยิ้มเข้าไว้แล้วทำลงมือเอ้ยลงมือทำ <laughs> นี่เลยครับคนสู้ชีวิตล่ะครับคุณผู้ชมครับ ปอกมะพร้าวครับมีแค่แขนเดียวมือเดียวครับ มามันก็ทำได้เช่นเดียวกัน เบิ่งเอาโลดนี่นี่ สองมือสองตีนบ่มีกับมันบ่เป็นอย่างดอก มือเดียวกับตีนยุ้มเอานี่ปอกมาเรียบร้อย ปากกัดตีนถีบเลยเนี่ยเนาะนี่เขาห้องเนาะของแท้เนาะ ปากกัดตีนถีบของแท้ครับพี่น้องครับ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิตของคุณพี่หยังครับนี่ พี่ดำรงบ่โอ้อยู่บ้านใด เชียงยืนนี่บ่นี่ โอ้เอามาเป็นกำลังใจเด้อขายยังไงบ้านนี่ของข้าวนี่ ลูกละยี่สิบยี่สิบห้าก็แล้วแต่เนาะฮะมาซอยเราเลยครับเด้ออุดหนุนเด้อมาแล้วมาแวะซื้อช่วยพี่ดำรงครับ ขอบคุณครับ น่ะพี่น้อง ได้การ ชีวิตต้องสู้นะครับ บ่าวเต๋อสิพาไปเลาะเบิ่งแนวกินครับพี่น้องของกินสุดแซ่บเมืองลาว อาหารลาวๆต่ออย่างนั้นนี่ ต่อนอนเว้นสมพอบ่เห็นมันนอนมันนอนไปละ นี่ครับผู้สาวครับพี่น้องครับผู้สาวนี่ สาวเสื้อดำพี่น้องเอ้ย อันนี้เศรษฐีเด้อนี่เด้อ อืมเศรษฐีตลาดหุ้นพี่น้อง <laughs> เออเสร็จเราเบิดได้นี่ อืมพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับพี่น้องหังมิมบ่นี่ อันนี้หังมิมพี่น้องเอ้ย อืม ผักขนาดไข่มดแดงนี่นะครับสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ ได้ยังไปกินฮะเอ้ย ไข่มดแดงกับกางเกงในบ่ ตี <laughs> ปานใดสิไปหาน้องฮะ พี่น้องเบิ่งเด้อไข่มดแดงเด้อพี่น้องเด้อ นี่อันนี้แมงจุดจี้ครับพี่น้องครับแมงกุดจี้ครับนี่ ยัวยายัวยาแบบนี้เลยครับพี่น้องโอ้ยอยากเอามือซ้าวใส่คักๆนี่เนาะ พี่น้องแมงกุจีไต่ง่วงงามสดๆใหม่ๆเลยครับ แมงจีนูนแมงกุจีหน่อไม้นะครับพี่น้องของเด็ดของเด็ด
จ้าเต๋อ
แซ่บแซ่บได้ยังไปกินมื้อนี้โอ้ได้ปลาใหญ่
ปลาสลิดปลาหนู
ปลาถั่วคักแท้มาพี่น้องมาตามมาครับพี่น้องแนวอยู่แนวกินพี่น้องนี่อาหารการกินเมืองลาวเฮาปลาเข็งปลาหมอเนาะเขาห้องเนาะ
ปากก้า
ปลาก้าบ่โอ้ปลาก้าแม่เบิ่งหน้าแม่ค้าเนี่ยจริงจังขนาดนี้ปลาก้า
หลายหน้าดำ
อ้าย
ตากนายเอาหมด
กะยาดำกะยาคะเนียมงามอ่า
งามนี่ซื้อไข่ซอย
<laughs> มาแล้วพี่น้อง
สดอย่างเดียว
เออมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วเบาแล้วนี่คันข่อยบ่ไลฟ์สดคนแห่งสิบ่มาเลย ตลาดนี้นะคนมาหลายๆนี่ย้อนข่อยนี่เด้มามาไลฟ์สดให้ซุมเจ้านี่อืมนี่พี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ไข่มดแดงนี่เดี๋ยวคนสิบ่มาซื้อพี่น้องเอ้ยคันที่บ่าวเต๋อหรือว่าทีมงานยูทูบเบอร์บ่มาเด้อครับเด้อบอกเลยว่าตลาดนี้สิบ่มีคนรู้จักเลยพี่น้องเบิ่งคลิปบ่าวเต๋อแล้วพี่น้องมานี่คนสิมาซื้อซอยเฮ็ดให้แม่ค้านี่ได้ขายของครับพี่น้องครับคันคนบ่มานี่สิมีของดีส่ำใดก็อย่าบ่ได้ขายบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขายสิเอามาหลายส่ำใดก็อย่าสิดีส่ำใดก็บ่ได้ขายเว้าเลยนี่คือบรรยากาศของตลาดครับพี่น้องครับอยากให้ฮู้แม่นบ่คนคนบ่มาสิได้ขายบ่เขาถามเนี่ยหาเฮ็ดหาเว้านะครับพี่น้องข่อยมาเนี่ยก็บ่ได้แม่นว่าข่อยสิมาซื่อๆเด้พี่น้องเอ้ยเออมาโปรโมทเมืองนครพนมไข่มดแดงนี่เราขายเห็นบ่นี่เทื่อละอย่างเราเอามาขายนี่เทื่อละอย่างรอบนี้เราเอาไข่มดแดงมาขายรอบนี้เออพี่น้องของอยู่ของกินเมืองลาวบ่รู้นี่เพื่อเพิ่นสิเอาขึ้นมาได้นี่บ่แม่นง่ายๆเด้อือหาก็ยากพอแฮงแล้วก็มายากอยู่ตอนทางขึ้นนี่อีกอืมเพื่อสิเอาลงมาในเรืออีกเพื่อสิเอาขึ้นจากเรืออีกพี่น้องเอ้ยมาซอยอุดหนุนนะครับเด้อพี่น้องเด้ออืมของกินของแซ่บเมืองลาวครับพี่น้องครับมาหลายๆมาเที่ยวนครพนมหลายๆแล้วก็มาซื้อซอยเพิ่นแน่เนาะอ่าเห็นบ่นี่แม่ค้านี่น่าฮักเห็นบ่แม่นแล้วเราว่ะคันคนบ่มาเฮ็ดได้สิได้ซื้อเนาะแม่นบ่ไผสิมาซื้อให้เจ้าคนบ่มาตลาดพี่น้องพี่ร้านเด็ดร้านเด็ดครับร้านนี้สุดยอดเลยครับนี่ร้านนี้สุดยอดเลยของกินเหล้านี่ยอดขนาดพี่น้องนี่แม่เป้งมดแดงหั่งเพิงนะครับที่รอครับพี่น้องครับอืมอืมอึ่งพี่น้องอึ่งเผาอึ่งเผา ของแซบเลยนี่ของเด็ดร้านนี้มาเลยครับเด้อ อยู่ในตลาดนี่ก็สิมีหลายร้านแหละหลากหลายแต่ว่าสิมีอยู่ร้านหนึ่งหรือสองร้านที่ว่าเอาของที่ว่ามันแปลกๆมาขาย เฮาก็ย่างเลาะเบิ่งพี่น้องย่างเลาะเบิ่งอยู่ประมาณกลางๆตลาดครับทางนี้ นี่ของกินอยู่โซนนี้ก็สิมีแบบของแปลกๆทั้งเพิ่งทั้งมิมจังซั่นแหละเออเพิ่นเอามาขายนี่พี่น้อง เขียดน้อยจังซี่นะเบิ่งนี่ เบิ่งเขียดน้อยเราฮะ คักได้เขียดน้อยเราสดๆใหม่ๆเลยเด้เต้นดงเด้งดงเด้งดงเด้งได้เออ เออแก๊ปหามาเลยหามาใหม่ๆเลย เบิ่งของกินเบิ่งผักนี่ก็หลายนี่แสดงว่านี่คือหาแต่ผัก อันนี้ก็หาแต่ไข่มดแดงมาขาย ปันกันขายเนาะคนละอย่างสองอย่าง เออพอได้อยู่ได้กินไปแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ไม่มีผักหวานเลยนี่ นะครับ วันนี้มีแต่แมงแคงครับพี่น้องครับวันนี้ มีแต่แมงแคงอย่างเดียวเขาฝากซื้อผักหวานมื้อนี้ แต่ว่าพ่อค้าที่ผมหานี่
ได้เห็นเจ้าเอาอันเขียดลงหลายๆเขียดอยู่ไหนนี่
เขียด ไม่ใช่ตลาดท่านุ่นบ่ ตามมาพี่น้อง นี่ครับ ร้านนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านเด็ดพี่น้องเป็นร้านขายปลาครับพี่น้อง ร้านนี้ ร้านขายปลาเด็ดๆต้องมาร้านนี้ครับพี่น้องครับ เราจะมีปลาแต่ละปลาหลายๆเลยแหละมื้อนี้ แต่มื้อนี้ก็บ่หลายปานใดครับมื้อนี้เพราะว่าอาจจะเอาไปแบ่งไปขายทางอื่นแล้วนี่ เพิ่นซื้อเมื่อเรียบร้อยครับปลานางเนาะครับเนาะ เรียบร้อยเหมาเลยครับเพิ่นเอาเมื่อทอดแซ่บๆ ข้างในพุ่นก็สิพวกเสื้อผ้าหน้าแพรของใช้ของสอยพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยหลายบ่ค่อยหลายมา เดี๋ยวเราย่างกลับไปทางพุ่นอีกไปเบิ่งร้านเด็ดๆครับพี่น้อง มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งครับพี่น้องที่ตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนนะครับ ถือว่าเป็นร้านเด็ดๆเลยครับนี่ บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดมากครับ สำหรับตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน ถ้าพี่น้องมักกินปลาครับต้องมาร้านนี้เลยครับเด้อ เพราะเพิ่นมีปลาหลากหลายครับมีปลาน้อยปลาใหญ่มีปลาหลายร้านนี้ มาซื้อมาอุดหนุนได้เลยครับไข่ปลาก็มี ครับปลาคบปลาแค่ปลาในปลาอีตุนะครับปลาโจกมีหมดครับพี่น้อง หลากหลายครับของเพิ่นมาอุดหนุนได้นี่คือร้านเด็ด ประจำตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับพี่น้อง เอาละครับบ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับพาพี่น้องมาเลาะตลาดแตก ครับจะได้อำลาพาจากไปก่อนครับพี่น้องติดตามกันนะครับว่าเขาจะไปตลาดใด บ่าวเต๋อกับลูกชายพากันวางแผนไว้ครับว่าสิไปเลาะตลาดจนฮอดผู้ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายยังว่าไปรถสิเอาไปให้มันสุด เลาะตะเข็บชายแดนไปนะครับลงทั้งพี่ก็สิไปฮอดเมืองอุบลหมดละครับ ไปยาวไปเลยตลาดสุรินทร์บุรีรัมย์ยังไปหมด ลองเบิ่งว่าเขาสิไปได้สมใดครับพี่น้องติดตามกันต่อไปครับปลงโปงเปงจวดสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบครับ ได้ของอยู่ของกินนะครับ เต็มไม้เต็มมือเมื่อครับพี่น้องนี่ ซื้ออยู่แล้วครับ แนวกินนี่ครับ มาตลาดทุกครั้งที่มาก็ต้องมีการซื้อแนวอยู่แนวกินเมื่อกินครับ เพราะว่าบ่าวเต๋อก็ต้องกินคือกันครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสิบ่กินดอกครับ กับข้าวกับน้ำก็ได้ <laughs> แต่ว่าเฮาซื้อแล้วเฮาก็มาเมื่อนี่แหละครับ ไป ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ